เมื่อวานก็ผัดผัก วันนี้ก็ผัดผัก พรุ่งนี้ก็ผัดผัก กินแต่ผัก สุขภาพได้ดี ถ่ายคล่อง ไม่ต้องเบ่ง ใส่ซอส ซอสหอยหลอด อย่าใส่มากเปลือง ไม่ใช่ ไม่ดีต่อสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินก็ไม่ดี น้อยเกินก็ไม่ดี มากเกินก็เป็นพิษ